สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อี พี ที่ สอง นะครับสำหรับ อี พี แรกมีข้อสงสัยตรงไหนบ้างไหมครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามมาทาง inbox ของเพจได้เลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้เนื้อหาเข้มข้นกว่า อี พี ก่อนแน่นอนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยนะครับ
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเต้ยใน อี พี ที่สองแล้วเนาะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นม หนึ่ง วันนี้ครูเต้ยก็จะมาสอนในเรื่องของ uncountable noun ก็คือคำนามที่นับไม่ได้เนาะ คำนามที่นับไม่ได้คืออะไร คำนามที่นับไม่ได้ก็คือคำนาม ชื่อก็บอกแล้วเนาะ ก็คือมันนับไม่ได้ เออ คำนาม นับไม่ได้ เห็นไหม คำว่า un เนี่ยแปลว่าไม่ เพราะฉะนั้น uncountable noun ก็คือคำนามที่ไม่สามารถนับได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันในแต่ละข้อกันเลย คำว่า meat เนื้อ เนื้อ นับไม่ได้เนาะ เขาให้หาว่า which pairs of words are uncountable noun ก็คือคำนามคู่ไหนที่ไม่สามารถนับได้ โอเค คำว่าเนื้อเป็นคำนามนับไม่ได้ แต่ window ล่ะ หน้าต่าง หน้าต่างนับได้ไหม นับได้ก็ตัดทิ้งไป door คือประตู ประตูนับได้ไหมลูก นับได้นะ ก็ตัดทิ้งไป lamp ก็คือโคมไฟ โคมไฟนับได้ไหม โคมไฟก็นับได้ ตัดทิ้งไป furniture furniture นับได้ไหมลูก furniture นับไม่ได้ อ่า snow ก็คือหิมะ หิมะก็นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำนามที่นับไม่ได้ทั้งสองคำก็คือข้อที่สามนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูข้อสี่กัน toy ก็คือของเล่น ของเล่นนับไม่ได้ตัดทิ้งไป เฮ้ย ของเล่นนับได้นะ พูดผิดเนาะ โอเค คำว่า rice ก็คือข้าว ข้าวนับ นับไม่ได้ อ่า โอเค โอเค เรามาดูข้อที่สองกันเลยเนาะ โจทย์เหมือนเดิม which pairs of words are uncountable nouns คำนามคู่ใดเนาะ คำศัพท์คู่ใดที่เป็นคำนามนับไม่ได้ทั้งคู่เลย ข้อที่หนึ่ง luggage luggage ก็คือกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางนับไม่ได้เนาะ คำนี้จำไว้เลยลูก luggage จะเป็นคำนามนับไม่ได้เสมอเลย knowledge ก็คือความรู้ ความรู้ก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้ อ้าว เจอเลย ตอบข้ออะไรลูก ข้อหนึ่งทันที อ่ะ เราดูข้อสองกันต่อ information information ก็คือข้อมูล ข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารนับได้ไหมนับไม่ได้ แต่คีย์บอร์ดแปลว่าแป้นพิมพ์เนี่ย แป้นพิมพ์นับได้เนาะ แท็บเล็ต แท็บเล็ตก็คือแบบพวกแท็บเล็ตของเราเนี่ยแหละ แท็บเล็ตนับได้เนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งพวกแบบแคปซูลได้เหมือนกัน ต่อไปคำว่าซุป ซุปก็คือน้ำซุป น้ำซุปเนี่ยนับ น้ำซุปนับอะไรลูก นับไม่ได้ อ่า เพราะฉะนั้นไอตัวคำว่าแท็บเล็ตเนี่ยนับได้ เราจึงตัดทิ้งก่อน โอเคเนาะ เมาส์ก็คือหนู หนู หนูนับได้ไหม หนูนับได้ ตัดทิ้งไป hair คือเส้นผมหรือผมอะหรือผมเนี่ย ผมเป็นไงลูก นับได้ไหม นับไม่ได้ อ่ะ ข้อหนึ่งจึงมีคำนามนับได้กี่คำ สองคำ อันนี้มีอย่างละหนึ่งคำ หนึ่งคำ แล้วก็หนึ่งคำ เนาะ โอเค อ่ะ โอเค กลับมาดูข้อสามกันเลยเนาะ ข้อสาม โจทย์ถามว่า which pairs of words are uncountable nouns ก็คือคำศัพท์คู่ไหนที่เป็นคำนามนับไม่ได้ทั้งคู่เลย อ่ะ เรามาวิเคราะห์กันเลย ข้อที่หนึ่ง shop แปลว่าอะไรลูก shop แปลว่า ร้านค้า อ่ะ bee แปลว่าอะไร ร้านค้าเนี่ยนับได้ปะร้านค้านับได้ตัดทิ้งไป bee แปลว่าผึ้งตัดทิ้งไป นับได้เนาะ station station ก็คือ สถานี สถานีนับได้ไหม นับได้ ตัดทิ้งไป ship ก็คือเรือ ก็นับได้อีก ก็ตัดทิ้งไป เนาะคำว่า trust trust ก็คือความเชื่อใจ ความเชื่อใจนับไม่ได้ เออ อันนี้ใช่ happiness ก็คือความสุข ความเชื่อใจหรือความไว้วางใจเนาะ ความไว้วางใจ happiness ก็คือความสุข ความสุขก็นับไม่ได้ อ่า เพราะฉะนั้น ข้อนี้ ข้อที่หนึ่งเนี่ย มีอยู่หนึ่งคำ หนึ่งคำ แต่ข้อที่สองเนี่ย มีคำนับได้สองคำเลยนะ ข้อที่สี่ มาดูคำว่า money money แปลว่าเงิน เงินเนี่ย ก็ทำไมลูก เงินนับไม่ได้ อ่าคำว่า glasses glasses คือแว่นตา แว่นตา เนาะ ก็นับได้ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไป เพราะฉะนั้นตอบข้อที่เท่าไหร่ สาม มีคำนามนับไม่ได้ทั้งสองคำ แต่ข้ออื่นมีอย่างละหนึ่งคำ โอเค กลับมาดูข้อที่ สี่ กันต่อเนาะ จากโจทย์เหมือนเดิม which pairs of words are uncountable nouns ก็คือคำนามเนาะคำศัพท์นี่แหละคำศัพท์คู่ใดที่เป็นคำนามนับไม่ได้ทั้งคู่เลย เรามาดูข้อที่ หนึ่ง กันก่อน watch watch ก็คือเป็นนาฬิกาข้อมือ นับได้ไหม นับได้นะ ตัดทิ้ง picture ก็คือ รูปภาพ อืม รูปภาพหรือรูปวาดนั่นเอง เป็นไง นับได้ไหม นับได้เนาะ ก็ตัดทิ้งไป fuel fuel คือเชื้อเพลิง เชื้อเพลิง เชื้อเพลิง นับได้เนาะ นับได้หรือนับไม่ได้ นับไม่ได้นะ อ่า เชื้อเพลิงนับไม่ได้ sun ละดุดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นไง นับได้ตัดทิ้งไป motivation motivation คือแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจ นับได้ไหมนับยังไงอะเนาะ นับไม่ได้เนาะ อ่า พาสต้าก็คือเส้นพาสต้า พาสต้าก็นับไม่ได้เหมือนกัน เออ เพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรเลย ตอบข้อสามอ่า เรามาดูข้อสี่กันก่อน bag ก็คือ กระเป๋า wisdom ก็คือ ปัญญา กระเป๋านับได้ไหม กระเป๋านับได้ตัดทิ้ง ปัญญานับได้ปะนับไม่ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อหนึ่งมีคำนามที่นับไม่ได้เนี่ยหนึ่งคำ อย่างละหนึ่งมาเลย แต่ว่าข้อสามเนี่ยมีถึงสองคำเลยเนาะ อ่า โอเค โอเค กลับมาดูข้อที่ห้ากันต่อเนาะ โจทย์ถามเหมือนเดิม which pairs of words are uncountable nouns เรามาวิเคราะห์กันเนาะในข้อที่หนึ่ง peace ก็คือ ความสงบหรือสันติภาพ นับง่ายเป็นไง นับได้ไหมเออนับไม่ได้เนาะ โอเค ต่อไป perfume perfume ก็คือ น้ำหอม น้ำหอมนับได้ไหมลูก น้ำหอม เออ นับไม่ได้เนาะ น้ำหอมนับไงอะอ่ะ เจอเลย ตอบข้อหนึ่ง มีถึงสองคำ เนาะ อ่ะ ดูต่อ ในข้อที่สอง news แปลว่าอะไร แปลว่าข่าว ข่าวก็นับไม่ได้ blanket blanket ก็คือผ้าห่ม ผ้าห่มนับได้หรือเปล่าวะ เออ นับได้เนาะ ก็จึงไม่อยู่ในเกณฑ์ uncount education ก็คือการ ศึกษา การศึกษานับไม่ได้เนาะ อ่า แต่ children ล่ะลูก เด็กๆ เด็กๆ นับได้เนาะ ก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ elephant ก็คือช้าง ช้างนับได้เนาะ ตัดทิ้งไม่อยู่ในเกณฑ์ attention attention ก็คือความสนใจ ความสนใจเนี่ยนับ เป็นไงลูก นับไม่ได้เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละข้อเนี่ยมีอย่างละหนึ่งคำ แต่ข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นคำนามนับไม่ได้ทั้งคู่เลยสองคำเลย เพราะฉะนั้นตอบข้อหนึ่งเหมาะสมละเนาะ
เทคนิคที่ครูเต้ยนำมาสอนในวันนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนที่บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์เท่านั้นนะครับ ยังมีเทคนิคเพิ่มคะแนนดีๆ อีกมากมายหลายเทคนิค รอติดตามกันในคลิปหน้านะครับ และครูเต้ยฝากกดไลค์เพจคลิปติวฟรีม หนึ่ง และช่อง YouTube บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ ครูเต้ยจะลงคลิปให้ได้ชมกันในทุกๆวันครับ